สวัสดีครับวันนี้กับช่องKUN XR นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิว เขาเรียกว่ามาอัปเดตมาแจ้งอัปเดตก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยพูดว่ารีวิวอะไรก่อนนะฮะ จะมีอัปเดตผลระเบิดมากับดาบ Saber แล้วก็ขาดำแบบใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่ม skill T ผลโมจินะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่ผลระเบิดผมยังไม่รีวิวนะครับเพราะว่ารหัสผมผล ไม่อยากเสียผลโมจิอะ <laughs> มันอย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่อยากเสียนะครับโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยแป๊บหนึ่งรอก่อน โอ้น้อง อยู่นี่ครับอยู่นี่ก้าวอยู่นี่อยู่นี่โอเคน้องผมเมื่อกี้นี้โอเค แป๊บหนึ่งนะโอเคครับเมื่อกี้น้องผมเรียกโอเค เราจะมารีวิว skill T ของผลโมจิที่มาใหม่กันนะมันจะเป็นประมาณว่า เชี่ยเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าโมจิตกลงมาบนพื้นนะครับ ถ้าโมจิตกลงไปโดน monster ก็จะประมาณว่ามันติด stun นะครับแบบ มันหนืดอะประมาณนั้นเลยครับสถานะหนืด มาแล้วเราจะมารีวิว เดี๋ยวเอาใหม่จะได้เห็นแบบชัดๆทั่วถึง คนละอันกันชิบหาย เนี่ยประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว Black Leg แบบรูปแบบใหม่กันเลยนะฮะ Black Leg แต่ปกติก็อาจจะแบบดู smooth ขึ้นจากเดิมครับ ดูดิ smooth ขึ้น เนี่ยครับประมาณนี้เลย skill E กันนะฮะ เป็นการเตะแบบ ก็คล้ายๆเดิมแต่ดู smooth ขึ้นนิดนึง สำหรับผมนะ จิก จิกโอเค skill ไม่ได้ cooldown อย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบใหญ่กว่าเดิมครับมันรู้สึกอลังการกว่าเดิมโอเคครับมา skill R กันนะฮะ หมุนแบบ B-boy ถ้าเต้น B-boy ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ครับมันชื่ออะไรนี่สักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ชิป skill T ไม่มี skill F ก็ไม่มี อย่างนี้เลยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา รีวิวดาบกันเลยนะฮะโอเคดาบต่อไปก็คือดาบ Saber เนี่ยครับดาบ Saber จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดาบ Saber จะมีเป็นประมาณนี้เลยครับเหมือนเกมทั่วๆไปครับโมเดลก็การตีก็จะเป็นประมาณแบบอย่างนี้ครับ1 2 3ก็3 step นะครับตีปกติมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill E กันเลยนะฮะ skill E ก็จะเป็นประมาณ ระเบิดพลังรอบๆข้างครับประมาณนี้เลย ระเบิดพลังรอบๆข้าง เอื้อ เดี๋ยวโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว skill R ต่อเลยนะครับ skill R เป็นแบบปักลงพื้นต้องประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็แบบ มี สายฟ้าแบบ ขึ้นมาครับเหมือนเกม One Piece Millennium ถ้าใครเคยเล่นตอนสมัยแบบ One Piece Millennium นะ ก็อาจจะคุ้นๆกันอยู่ ที่มันเป็นแบบสายฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับ อย่า วิธีการหาก็ไปเกาะสลามกันเลยนะ เดี๋ยวพาไปกันเลยครับแป๊บนึง คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ วิธีการได้ก็คือต้องมีเวล แป๊บนึงนะเวล1250ประมาณนั้นแหละครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นดาบปักไว้กดเลยครับ ต้องใช้เงิน150M นะครับ ก็แล้วก็เวล1250นะครับ ก็ในการซื้อนะครับ ถ้าไม่ถึงก็ซื้อไม่ได้ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดาบ Saber ก็ขอบคุณน้อง อะไรสักอย่างเดี๋ยว <laughs> กูจำชื่อช่องน้องไม่ได้แป๊บนึง ก็ ถ้าผมเขาเรียกยังไงนะ ขอบคุณน้องคนนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อะไรนะ ช่องน้องมาแปะเลยนะครับ โอเค แปะแล้วนะ โอเค แปะแล้วนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่บริจาคเงินให้เราประมาณ60ล้านนะครับ โอ้โหโคตรใจดีอ่ะ เพราะผมมี90ล้านไง แต่เขาก็ให้ผมเกือบ100ล้านนั่นแหละเอาตรงๆอ่ะ ก็อัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่นอกจากอัปเดตเล็กๆ กับผลระเบิดที่ผมยังไม่ได้รีวิว แต่มันก็ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ Saber จ้ะ โอ้โห สามทิศอะครับ ก็จะแหลกๆนิดนึงมือถือผมกากอะเนาะ โอเค โคตรชอบอะมันรู้สึกแบบ สวยงามอะนึกสภาพออกใช่ไหม โอเค ก็อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตเล็กๆนะฮะ ก็ ก่อนจากกันไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก้าวไปถึง 1,000 sub ในปีนี้นะครับ ไม่ถึงไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีอยู่ละ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย See you ไปละ ไปละ